กระโปรงหกชิ้นนะคะ เอวยี่สิบแปดครึ่ง สะโพกสะโพกจริงสามสิบเจ็ดเราจะสร้างสามสิบแปดนะคะบวกเป็นหนึ่งนิ้ว ตัวนี้ความยาวยี่สิบสองนิ้วกระเบียดนะคะ เราตั้งสะโพกลงมาก่อนค่ะเนี่ยค่ะ จากขอบกระดาษนะคะตัวนี้เราไม่ได้ยกหน้าท้องนะคะดังนั้นเราจะใช้ริมกระดาษเลยถ้าเป็นกระโปรงผู้ใหญ่ตรงนี้เราจะยกหน้าท้องเราจะต้องลดจากริมกระดาษลงมานะคะ ตั้งสะโพกแปดนิ้วค่ะ ความยาวสะโพกหารสี่นะคะนำตัวนี้ค่ะ สามสิบแปดหารสี่นะคะได้เท่าไหร่ นำมาใส่ตรงนี้ ดังนั้นขึ้นอยู่กับว่าสะโพกเท่าไหร่นะคะถ้าสะโพกสี่สิบหารสี่ก็จะได้สิบนิ้วนะคะ ตรงนี้คือความกว้างของสะโพกเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ลากเป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วหาเอวค่ะ เอวยี่สิบแปดนิ้วครึ่งหารสี่เช่นกันค่ะ สี่เจ็ดยี่แปดนะคะ ยี่สิบแปด เอวยี่สิบแปดครึ่งสี่เจ็ดยี่แปดเจ็ดนิ้วหนึ่งหุ่นนะคะนะคะถ้าทำตัวเลขผิดเนี่ยก็จะเสียไปเลยนะคะเนี่ยเมื่อกี้พี่หงติ๊กตัวเลขผิดนะเนี่ย เนี่ยนะคะอันนี้สี่เจ็ดยี่แปดก็ต้องเป็นเจ็ดนิ้วกับหนึ่งแปดหรือว่าหนึ่งหุ่นนะคะ ดังนั้นส่วนนี้เนี่ยคือส่วนที่เหลือ เราจะมาหาเกล็ดค่ะ จากสะโพกนะคะ วัดเข้ามา เราจะโค้งเอวนะคะวัดเข้ามาหนึ่งนิ้วกระเบียดนะคะ หนึ่งนิ้ว หนึ่งกระเบียดนะคะ แล้วก็โค้ง อันนี้คือกระโปรงหกชิ้นนะคะ โค้งอย่างนี้การโค้งเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าสะโพกของเขาเนี่ยตรงนี้เยอะไหมนะคะขึ้นอยู่กับสรีระอีกนะคะ เขาจะเข้ารูปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ บานออกมาแต่ว่าไม่ยาวมากนะคะ ตรงนี้ ก็ยาวไปอย่างนี้ บานออกไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ใส่ซิปข้างนะคะดังนั้นเราจะต้องกำหนด แนวเนี้ย นะคะโดยที่เขาจะต้องเดินได้ด้วยนะคะต่ำไปก็จะเดินไม่ได้นะคะ จากสะโพกนะคะ วัดลงมา สี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่งนะคะ ระดับตรงนี้นะคะ สี่นิ้วครึ่ง ทีนี้ตีสอบเข้าไปค่ะ สอบเข้าไป สามหุ่นนะคะ แล้วก็คอดเข้ามาอย่างนี้ค่ะนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือเริ่มคอดละ แล้วเราค่อยบานออก อย่างนี้นะคะ ดูการบานลองหันไม้บรรทัดดูว่าถ้าบานขนาดไหนถึงจะสวย อ่ะ เราบานออกมาสักสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่งจากตรงนี้นะคะ จากตรงนี้นะ ทีนี้แบ่งค่ะ เราจะมาหา ตรงนี้เนี่ยเขาจะเกินครึ่ง เปลี่ยนสีนะ จะได้ไม่งง เราจะมาสร้างเป็นหกชิ้นแล้วนะคะ จากแนวสะโพกนะคะ แบ่งเป็นสามส่วน แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ แบ่งเป็นสามส่วนจะได้ขนาดนี้นะคะ ทีนี้ถ้าแบ่งครึ่งหนึ่ง อยู่ที่เราจะแบ่งเลยค่ะ อันนี้จะไม่ตายตัวนะคะ ถ้าแบ่งครึ่งหนึ่ง แบ่งครึ่งหนึ่งจะได้อยู่ตรงนี้นะคะ พี่หงว่าแบ่งครึ่งหนึ่งสวยกว่า ก็จะได้วัดเข้ามานะคะ สี่นิ้วสาม ลากยาวไปตลอดแนวเลยค่ะ แล้วก็มาเพิ่มความบาน บานไปสัก สองนิ้ว สองนิ้วนะคะ แล้วเราก็ลากมาอย่างนี้ค่ะ ลากมาหาจุดที่เราตั้งเอาไว้เนี่ยค่ะนะคะ คือถ้าตรงนี้เราตั้งไว้ก่อน เขาถึงจะเดินได้นะคะ ถ้าเราต่ำไปเขาจะเดินไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็มาสร้างเกล็ดค่ะ นำส่วนนี้ค่ะ ที่เหลือตรงนี้มาใส่เป็นเกล็ดนะคะ วัดว่าเหลือเท่าไหร่ นิ้วหนึ่งนะคะ แล้วก็ยกนิ้วหนึ่งมานี่เลยค่ะ แล้วก็ตั้งเกล็ดนะคะ ระยะห้านิ้วครึ่ง โค้งนิดๆค่ะ หน้าหลังใช้ชิ้นเดียวกันเลยนะคะ แต่ว่าเอวเนี่ยจะใช้ไม่เท่ากัน อันนี้เอวหน้านะคะ เอวหน้าเนี่ยจะลดลงมา สาม สามขีดไม่เกินนี้นะคะ ส่วนเอวหลังนะ เอวหลังเราจะลดลงมาครึ่งนิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ วัดลงมาครึ่งนิ้ว จะเป็นเส้นเอวหลังนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้กระโปรง หกชิ้นนะคะ